สวัสดีค่ะ หลายๆท่านที่ใช้น้ำประปา โดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัด เคยสงสัยกันไหมคะว่าบ้านของท่านนั้นอยู่ในพื้นที่ให้บริการของหน่วยงานใด ถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับคำตอบกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ การประปาส่วนภูมิภาค หรือกปภ ให้บริการผลิตและส่งจ่ายน้ำประปาคุณภาพ ที่ได้มาตรฐานตามองค์การอนามัยโลก ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศไทย ยกเว้นเพียงกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการค่ะ ในพื้นที่อันกว้างใหญ่ของประเทศไทยนั้น นับเป็นภารกิจสำคัญของกปภ ในการให้ประชาชนเข้าถึงน้ำประปาที่ดี สะอาด และปลอดภัยให้ได้มากที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในอีกหลายพื้นที่ยังมีการจัดการผลิตและให้บริการน้ำประปานอกเหนือจากกปภด้วยนะคะ ในพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดที่ว่ามานั้น ยังมีบางแห่งที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท เป็นผู้ให้บริการน้ำประปา ที่มักนิยมเรียกกันอย่างง่ายๆว่า ประปาหมู่บ้าน ซึ่งมีความครอบคลุมและเข้าถึงชุมชน นับได้ว่าเป็นอีกหน่วยงานที่พยายามให้ผู้บริโภคได้ใช้น้ำประปาอย่างครอบคลุมและทั่วถึง แต่บ่อยครั้งค่ะ ที่ทางผู้ใช้น้ำอาจเกิดความสับสนว่าแท้ที่จริงแล้ว บ้านของตนเองนั้นใช้บริการน้ำประปาจากหน่วยงานใด เราก็มีวิธีสังเกตง่ายๆดังนี้ค่ะ จุดสังเกตที่ง่ายที่สุดว่าบ้านของท่านใช้บริการน้ำประปาจากหน่วยงานใดคือ ใบแจ้งค่าน้ำ โดยจะระบุไว้ชัดเจนว่าใช้บริการน้ำประปาจากหน่วยงานใด ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการติดต่อผู้ให้บริการได้อย่างถูกต้องค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ให้ติดต่อมาที่สายด่วน พี ดับเบิลยู เอ Contact Center หนึ่งหกหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ การประปาส่วนภูมิภาค มุ่ง มั่น เพื่อปวงชน